โลโก้ที่ดีเนี่ยก็จะช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์หรือธุรกิจ สร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง ง่ายต่อการจดจำด้วยค่ะ ชื่อณิชานะคะ ก่อนที่จะมาเป็นฟรีแลนซ์เต็มตัว skill ที่เรามีก็คือในเรื่องของการออกแบบกราฟิกนะคะก็เลยลองสมัครค่อยๆ เก็บประสบการณ์ เก็บรีวิวลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ อย่างแรกเลยหลังจากที่คุยบีฟกันแล้วเนี่ยจะมองภาพงานก่อนประเภทของโลโก้เนี่ยควรจะออกแบบเป็นโลโก้ประเภทไหน แล้วก็ลักษณะที่เหมาะสมเกี่ยวกับสัญลักษณ์ mood tone ที่จะช่วยสื่อถึงลักษณะของธุรกิจของลูกค้าเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนจะสเก็ตก่อน เพราะว่าด้วยความที่เราต้องหา inspiration คิดไอเดียก่อน แล้วก็เราก็ค่อยค่อยๆสเก็ตร่างลงไป แล้วก็ค่อยไปเริ่มขั้นตอนการทำแบบการวาดในตัวโปรแกรม สมมติว่าเป็นโลโก้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ส่วนมากเลย ลูกค้าจะชอบบอกว่า อยากให้สื่อให้ดูเป็นแบบคอนโด เป็นอสังหาริมทรัพย์ เป็นบ้านเป็นอะไรก็ได้เงี้ยคืออยากให้มองเห็นเรารู้เลยว่าเป็นบริษัทเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ keyword ก็แน่นอนก็คือต้องเป็นรูปตึกอาคารเป็นบ้านใช่ไหมคะส่วนอีก keyword หนึ่งเนี่ยเราอาจจะแบบพยายามดึง brand personality หรืออะไรของลูกค้าเนี่ยลูกค้าอาจจะชอบแนวแบบไทยๆนิดนึง หรือว่าอยากจะได้ modern เราก็จะเอา keyword ตรงนี้มาผสมกับความเป็นตึกเป็นอาคารให้ออกมาเป็นสัญลักษณ์รูปแบบใหม่ที่แตกต่าง ไม่ใช่ตึกอย่างเดียว แต่ว่าดูมีอะไรมันแฝงอะไรมันผสมอะไรอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดสำคัญที่จะตีโจทย์ลูกค้าให้ได้เนี่ยก็คือการคุยบีบงานกับลูกค้า ที่จะต้องคุยงานให้ค่อนข้างละเอียดชัดเจน พยายามทำความรู้จักกับแบรนด์ พยายามทำความเข้าใจถึงสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เราจะได้สามารถตีโจทย์ออกมาให้มันเป็นสัญลักษณ์ได้ เทคนิคก็คือณิชาจะชอบผสมผสาน keyword ในบีฟของลูกค้าให้เกิดมาเป็นสัญลักษณ์ใหม่ ที่ดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สวยงามแล้วก็แน่นอนต้องเหมาะสม แล้วก็ตรงกับโจทย์ของลูกค้าด้วย โลโก้เนี่ยเปรียบเสมือนภาพสะท้อนตัวตน แล้วก็ภาพลักษณ์ของแบรนด์หรือธุรกิจนั้นๆ ถ้าเกิดโลโก้ที่ดีเนี่ยก็จะช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์หรือธุรกิจ สร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง ง่ายต่อการจดจำด้วยค่ะ ส่วนตัวที่ชอบจะเป็นของ Airbnb อะค่ะ ก็คือตัวโลโก้เนี่ยดูเข้าถึงง่ายด้วยเป็น shape เหมือนรูปหัวใจถูกไหม แต่ว่าถ้าเรามองหลาย ๆ มุมแล้วเนี่ยมันแฝงไปด้วยความหมายหลายอย่าง อย่างเช่น มันดูออกเป็นทั้งรูปหัวใจ แล้วก็ถ้ามองอีกมุมก็คือเหมือนหลังคาด้วยใช่ไหมคะ ในส่วนตรงข้างในเนี่ยมันก็จะเหมือน pin ที่เช็คอินนะคะ แล้วก็ดูอีกมุมหนึ่งก็จะเหมือนคนอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างชอบโลโก้นี้เพราะว่ามันสื่อความหมายได้หลายมุม แต่ว่าออกมาในรูปแบบที่เรียบง่ายเข้าถึงง่าย แล้วก็ความหมายดี